ครับผมสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆครูบาอาจารย์ ที่รักที่ชอบในพระสมเด็จ <coughs> วัดระฆัง วัดบางขุนพรหม วัดเกศชัยโย ที่สร้างโดย สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ก็วันนี้ ก็ได้ทำคลิปอีกหนึ่งคลิปนะครับ เพราะว่าได้ พระสมเด็จเพิ่มมาอีกหนึ่งองค์ เป็นสมเด็จ เกศบัวตูม พิมพ์เกศบัวตูม วัดบางขุนพรหมนะครับ อืม อ่า สังเกตนะครับ จะมีหู ตัวนี้ จะมีเส้นตัดผ่านมานะครับเห็นชัด แต่เส้นตรงนี้เห็นลางๆนะครับเกือบไม่เห็นเลย วงแขน เกศ ก็จะขึ้นมาลางๆพอประมาณ ซุ้มนี่ก็จะแหว่ง มันกดไม่ติดนะครับ ไอ้ตรงกดติดก็จะโนนสูง กดไม่ติดก็จะแหว่งไปเลย ขอบข้างก็ตัด อืม รอยตัดชัดเจนนะครับ ดูคราบแล้วก็จะเป็นเหมือนแบบ มีดิน ดินกุอ่อนๆนะครับแต่ก็จะมีพวก มวลสารน้ำมันตังอิ้ว ซึมขึ้นมานะครับตามขอบข้าง ก็ด้านหลัง สมเด็จวัดบางขุนพรหมนี่จะหา รูมวลสารไม่เจอเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นผิวยังไม่เปิดนะครับ วันนี้เพิ่งได้มา ก็จะมีรูระเบิด รูระเบิดของมวลสารนะครับ มาขยายดูใกล้ๆกันดีกว่า ดูรอยตัดขอบข้างบนนะครับ รอยเส้นกรอบบังคับพิมพ์ ตรงนี้ไม่หักนะครับสภาพสมบูรณ์ ที่ได้มาเขาเลี่ยม อัดพลาสติกกันน้ำ พอมาถึงปุ๊บผมก็ได้แกะออกไปแล้ว ก็อยากดูเนื้อใน ก็แกะออกมาก็เป็นสภาพนี้ครับ ขอบข้างนะครับ อืม กล้องไม่โฟกัส เนื้อพระจะเป็น เหมือนจะเป็นฟูๆหน่อยนะครับ อืม เอาโทรศัพท์ขยายดีกว่า